วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะเด็ก
ปลูกต้นไม้
ๆ เย้ ทำอะไรกันคะนัสรีนกับดาอิม
ดอก ใบไม้ ปลูกต้นไม้
เอาเลยค่ะ ปลูกแบบไหนคะ
อย่างนี้
ใส่ดินไปครึ่งนึงก่อนนะลูก ดินไปครึ่งนึงก่อนนะคะ ตักดินใส่ไปครึ่งนึงก่อนนะคะ แล้วต้นไม้ลงไปปลูกเลย
อย่างนี้
ใช่
แล้วก็ ใบไม้
เอาต้นไม้ลงไปปักเอารากลงอะค่ะ
นี่ไงเจอแล้ว
เอารากลงนะคะ รากลงมาแล้วก็ค่อยเอาดิน ใส่ข้างๆ ดินใส่ข้าง
เกี่ยว
ๆ ดินใส่ข้างๆนะ
ไม่แล้ว
โหปลูกกันใหญ่เลยเด็กๆ เก่งจังเลย ต้นชมพู่มะเหมี่ยวค่ะ
จำพูมันไป อุ้ย ได้ ไปจะดู น้องบีมก็ดูคลิป
หนูจะปีนไปทำอะไร อย่าปีนไปนะ
น้องบีมก็ดูคลิปหนูแล้ว
ใส่ข้างๆนะคะ ใส่ข้างๆนะ จับไว้ด้วยต้นไม้อ่ะ
ต้นไม้เล็ก
นั่นแหละ นั่นแหละใส่ให้ทุก ให้มันเนี่ยไม่เห็นรากอะค่ะ นั่นแหละแบบนั้นเลยนะสลินก็แบบนั้นเลยลูก แบบน้องเลย
แล้วก็เอาต้นไม้มา ใส่อย่างนี้ใส่นี้
เก่งมาก
ถ้าเทลงไป
ใส่ครึ่งนึงก่อน ใส่ครึ่งนึงก่อน เลย นั่นแหละ เก่งมาก
แต่เมื่อกี้หนูกลับหัว
ใส่นี่ลูก ใส่นี่ ใส่นี่ นี่ นี่ ใส่นี่ เก่งจังเลย
ใส่อย่างนี้นะ
จ้า ใส่ข้างๆนะคะ ใส่ข้างๆนะ จับไว้ด้วยต้นไม้อ่ะ
ต้นไม้เล็ก
นั่นแหละนั่นแหละเลยใส่ให้ทุ ให้มันเนี่ยไม่เห็นรากอะค่ะ นั่นแหละแบบนั้นเลยนัสรินก็แบบนั้นเลยลูกแบบน้องเลย
เจอแล้ว
เอาให้ ป้าปอยดูซิว่าเจาะรูแล้วอ่ะ โอ้ให้ป้าปอยส่องดูก่อนว่าเจาะแล้วว่าเจาะรูไหม โอ้
ก็หนูร้อนอ่ะ
ทำอะไรคะรดน้ำต้นไม้เหรออ้าวรดน้ำเลยค่ะ ต้นไม้จะได้โตๆเนาะ ไหนโตแบบไหนแต่อิมโตยังไงต้นไม้อ่ะโตแค่ไหนลูก ต้นไม้โตแค่ไหน
มีตัวนี้
เออเอาสิเอาสิ
โอเค อ่ะ
ให้น้องลองรดบ้าง
เดี๋ยว
น้องรดบ้าง น้องก็เก่งปลูกต้นไม้เก่ง พอลูกเปลี่ยนต้นมั่ง
นี่
ต้นไหนมั่งคะ โอ้โหเก่งจังเลย
ตัวนี้ เยอะๆนะ
เก่งจังเลยปลูกต้นไม้ด้วย
ยายน้ำมันหมดแล้วอะ
รักธรรมชาติไหม
น้ำมันหมดแล้วยายไปเติมให้หน่อย กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้น้องดาอิมกับน้องซาลีนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เย้